พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ท่านทั้งหลายเอ๋ยปุษดีปีโขเทวี ปางเมื่อปุษดีศรีสุริวงศ์ องค์ภูธรหรือจะต้องไปย้อนกลับไปหาพระเจ้ากรุงสนชัยไปวิงวอนพระเจ้าพระราชสวามี ให้พระเวสสันดรอยู่ในบุรีสืบไปไม่ใช่ ไม่ได้พระกษัตริย์จัดแล้วคืนคำไม่ได้ ทั้งหลายยังจะคืนคำอีกหรือประการใด ขอฝากทั้งหลายไปคิดนะคนมีปัญญาจะคิดออกคนไร้ปัญญาจะคิดไม่ออกคนถอยยังข้องอยู่ ผู้มีปัญญาหาข้องใหม่ ขอฝากไว้อาตมาที่ฐานวันนี้จะได้มารับฝ่าพระบาทของพระองค์ไป ในวันนี้ ก็ต้องเป็นบริษัทของพระเวสสันดร นี่หรอพลานไพรเอ๋ยแต่ไม่ใช่เจตบุตร เทพสังหรณ์พลานที่มีใจอำมหิตต่อสัตว์ป่า เห็นสี่กษัตริย์พระราชดำเนินเดินมาจากดงดอน ในพลานก็เตรียม พวกเนื้อย่าง เห็นสองกุมารนั้นหิวมากจึงได้มากราบบังคมทูลถวาย ด้วยสดร ถวายเสร็จแล้ว ก็บอกท่านมีความประสงค์อะไรต่อข้าพเจ้า อย่างนี้อ๋อ พ่อพรานเอ่ย ข้าพุทธเจ้าเป็นพรานไพร อยู่ในอรัญญาวายป่าแพงปากคลางเขาวงกตณบัดนี้ เห็นพระองค์สี่กษัตราเสด็จมา คงจะหิวโหยลอยลามิใช่น้อยข้าพุทธเจ้าจึงเอาเนื้อย่างมาถวายพระเจ้าค่ะ ถวายเสร็จแล้ว ถวายเสร็จแล้วต้องการอะไรกับเราบ้าง ไม่ต้องการเลยพระเจ้าค่ะ ข้าพุทธเจ้าเนี่ยถวายด้วยใจจริง ข้าพเจ้าเป็นพรานไพรเป็นคนป่าดงพงไพรก็ตามแต่ข้าพุทธเจ้ามีเจตนาเช่นนี้ พอถวายเสร็จแล้ว ขอบพระทัย ขอบใจท่าน อุตส่าห์มีกับเราเช่นนี้ หาได้น้ำใจอย่างคนป่าเช่นอย่างพวกท่านไม่ได้ ว่าแล้วฟ้าเพชรออกมาพระราชทาน แต่คนป่านั้นก้มแล้วก็เปิดปิติมิได้พระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าเอาเนื้อมาถวายไม่ยังหวังผลตอบแทนเอาเพชรนิลจินดาของพระองค์แต่ประการใด พระองค์มีน้ำพระทัย เต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตา นี่แหละท่านเอ๋ยขอจงรับไว้ ด้วยน้ำใจของท่านเช่นนี้ ดังที่กล่าวแล้ว คนป่าพลานไพรที่ใจอำมหิต ก็ตื่นตันหฤทัย แหมพระองค์เต็มใจ เอาแล้วเราบริจาคให้ท่านด้วยน้ำใจไอ้เนื้อของท่าน ที่มาให้ข้าพเจ้าณบัดนี้
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง